HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ โดย Teeravadee Yingmee และณัฏฐ์นารี สุขดี ติดตามรับฟังได้ที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ HEALTHYCLUB ขับของคนรักสุขภาพค่ะ รายการสุขภาพดีๆที่อยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังนะคะ ทุกๆวันอาทิตย์แบบนี้ค่ะ วันครอบครัวนะคะ 4:30 น.ถึง 5 น.นะคะ ครึ่งชั่วโมงเต็มๆกับสาระสุขภาพค่ะ ทาง FM 89.5 วิทยุราชมงคลค่ะ ดำเนินรายการค่ะ ดิฉัน Teeravadee Yingmee ค่ะ
ดิฉันณัฏฐ์นารีสุขดีค่ะ
ก็เดือนกรกฎาคมกำลังจะผ่านไปแล้วค่ะพี่แมว
จะบอกว่าไวมากเข้าสู่เดือนที่ 7 แล้วก็กำลังย่างเข้าสู่เดือนที่ 8 ของปี 2565 ไวมากค่ะคุณผู้ฟัง ก็บางคนก็บอกว่า
คราวนี้ก็ ไม่รู้จะยังไงเนาะพี่แมวเนาะ
ค่ะ
ก็รุ้นสถานการณ์กันไปค่ะในเรื่องของโควิดนะคะพี่แมว
ค่ะ
ก็ ตอนแรกก็จะประกาศเป็นโรคประจำถิ่นเนาะแต่ว่าพอดีก็
ค่ะ
ค่อนข้างเป็นระลอกเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ฟังก็ยังต้องใช้ชีวิตกับหน้ากากอนามัยกันต่อไปยาวๆ
ค่ะ ก็ต้องติดตามกันให้แบบ คือด้วยสถานการณ์ปัจจุบันบางทีก็จะบอกว่าไว้ใจไม่ได้นะน้องทีคุณผู้ฟังว่า เขาจะขึ้นหรือเขาจะลง เขาจะลงในเรื่องของสถานการณ์การติด แล้วก็ บางวันบางช่วงระยะเวลานี้ผู้ป่วยก็มีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ผู้เสียชีวิตก็มีมากขึ้น บางช่วงก็อยู่ในภาวะทรงๆนะคะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็ใครบางคนบอกว่าโอ้เตรียมจะไปบูสต์เข็ม5เข็ม6กันแล้วนะคะ ในเรื่องของวัคซีนเข็มกระตุ้นเนี่ยนะคะ ก็ได้ค่ะคุณผู้ฟัง แต่ว่าก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีๆนะคะ รวมถึงอาการข้างเคียงด้วย หรือว่าภาวะณปัจจุบันณตอนนั้นที่จะไปฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะ ว่าอยู่ในภาวะเป็นแบบไหนร่างกายพร้อมไหมสุขภาพแข็งแรงดีไหมนะคะ หรือว่าไม่ต้องฉีดเข็มบูสต์ก็ได้ในเมื่อเราได้เข็ม4มาแล้ว หรือว่าเข็ม5มาแล้วเนี่ยก็ดูแลกันในเรื่องของล้างมือให้สะอาด ไปไหนก็ฉีดพ่นแอลกอฮอล์สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่อยู่ในที่ที่มีผู้คนเยอะแยะ หรือว่าอยู่ในที่ที่ไม่ในที่ที่อับ หรือว่าไม่มีอากาศโปร่งโล่งสบายอย่างเงี้ยค่ะ ก็เซฟตัวเองดีที่สุดค่ะ
ค่ะมาถึงเรื่องราวข่าวสารสุขภาพที่เรามีมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ ก็คืออย่างที่บอกว่าถึงจะ ทุกอย่างเปิดหมดอะพี่แมวเปิดแล้วก็ปิด
เปิดแล้วก็ปิดได้ค่ะ
<laughs> อย่างโรงเรียนนะคะหรือว่า
ค่ะ
ที่ทำงานนะคะก็ หรือว่าสถานบันเทิงอะไรก็แล้วแต่นะคะก็เปิดหมดแหละแต่ว่าชีวิตเราก็ยัง
ค่ะ
ต้องใช้ชีวิตแบบกาดอย่าตกแล้วก็ยังอยู่ในสภาวะความเครียดอาจจะเป็นเพราะว่า ค่าครองชีพนะพี่แมวค่อนข้างสูงเชียว
มากค่ะ
นะคะ
ราคาน้ำมันคุณผู้ฟังน่ากลัวมากน้องที ขึ้นขึ้นลงลงสวิงมาก เพราะฉะนั้นเรื่องที่เราจะต้องนอกจากว่าโรคต่างๆที่อยู่รายล้อมรอบตัวเราเนี่ย เรื่องสภาวะน้ำมันก็ต้อง ติดตามสถานการณ์ให้ดีด้วยเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพการเงินในกระเป๋าของเรานี่แหละค่ะ
อืมค่ะที่ดิฉันเกริ่นมาเนี่ยเพราะว่าในเรื่องของความเครียดเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ฟังเวลาใช้ชีวิตเครียดมากๆเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นคุณผู้ชายอะภาวะเครียดมากๆพี่แมวมันมีผลต่อต่อมลูกหมากนะ
อืม
<laughs> ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันดิฉันเป็นผู้หญิง
อาจจะเป็นความเครียดของเขาอะนะคะ
คือภาวะความเครียดน่ะมันมีผลต่อการเกิดโรคของลูกหมากโตค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชายต้องฟังเลยนะคะคือเมื่อมีความเครียดเนี่ยควรหากิจกรรมผ่อนคลายเช่นออกกำลังกายนะคะคือรองอธิบดีกรมการแพทย์ค่ะเขาได้ให้ข้อมูลค่ะว่าปัจจุบันเนี่ย สังคมเราเนี่ยใช้ชีวิตแบบตึงเครียดเร่งรีบความกดดันต่างๆและสิ่งแวดล้อมที่เป็นอยู่เนี่ย มันมีความเครียดสามารถเกิดขึ้นจากการหดตัวของกล้ามเนื้อส่วนใดส่วนหนึ่งนะคะซึ่งไอ้ความเครียดเนี้ย คือรู้เลยว่าเวลาเครียดอ่ะพี่แมวหัวก็ปวดไหล่ก็ตึงนะ
มันจะยึดไปหมดแล้วค่ะในร่างกาย
มันเกิดการหดตัวของกล้ามเนื้อส่วนใดส่วนหนึ่งหรือหลายส่วนของร่างกายค่ะเช่นการทรงตัวการเคลื่อนไหวทั่วๆไป และพบได้ในทุกเพศทุกวัยค่ะ หากมีความเครียดมากเกินไปจะส่งผลกระทบต่อปัญหาสุขภาพค่ะคือในบางรายเรารู้เลยว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าเป็นโรควิตกกังวลได้นะคะ คือผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีค่ะเขาบอกว่าอาการของความเครียดนะคะคุณผู้ฟังสามารถส่งผลต่ออาการของโรคต่อมลูกหมากแย่ลงได้โดยผ่านกลไกของ ระบบ นะคะเขาเรียกว่าผ่านกลไกของระบบประสาทอัตโนมัติที่ตอบสนองต่อภาวะเครียดผ่านฮอร์โมนส่งผลให้กล้ามเนื้อเรียบบริเวณต่อมลูกหมากที่หุ้มท่อปัสสาวะและทางออกกระเพาะปัสสาวะมีการหดรัดตัวค่ะจึงเกิดแรงเสียดทานในทางเดินปัสสาวะส่งผลทำให้ปัสสาวะลำบากปัสสาวะไม่สุดและมีปริมาณปัสสาวะเหลือค้างในกระเพาะปัสสาวะ ปริมาณมากกว่าปกตินะคะเพราะฉะนั้นค่ะคือความเครียดเนี่ยมันมีสาเหตุนะคะที่ทำให้มีผลต่ออาการของต่อมลูกหมากนะคะเพราะฉะนั้นก็คุณผู้ชายนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชายไม่รู้ว่าจะเครียดมากกว่าคุณผู้หญิงหรือเปล่า
ก็
ผู้หญิงเขาบอกว่าคิดเยอะนะ
เพราะว่า คือความเครียดพี่ว่าในความคิดของพี่นะคะพี่ว่าความเครียดของแต่ละบุคคลไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ความเครียดนั้นๆว่ามันส่งผลต่อ ในเรื่องของความคิดการใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าในเรื่องของการดำเนินชีวิตอย่างไรบ้างถ้าเกิดว่าในเรื่องของค่าครองชีพอันนี้พี่ว่าไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายทุกเพศทุกวัย
โดยเฉพาะผู้ชายเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวพี่แมวคิดดู
เขาก็ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น
เขาอาจจะเครียดมากกว่าคุณผู้หญิง
ความเครียดใช่ๆแต่ทีนี้ว่าบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้รับไม่ได้ทราบอะนะคะว่าความเครียดของเขานี่แหละมีผลต่อเรื่องสุขภาพก็อาจจะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับต่อมลูกหมากโตได้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชายก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วย
ค่ะ ค่ะ
อย่านิ่งนอนใจนะคะ
อืม
เอาละค่ะมาถึงของดิฉันบ้างหน้าฝนแบบนี้นะคะคุณหมอก็ออกมาบอกว่าให้เฝ้าระวังเตือนเกี่ยวกับเรื่องของโรคไข้เลือดออกนะคะก็ทางสาธารณสุขจังหวัดพะเยานี่แหละค่ะเขาก็ให้ข้อมูลนะคะว่าจากข้อมูลการเฝ้าระวังของกรมควบคุมโรคนะคะสถานการณ์โรคไข้เลือดออกในปี 2565 โดยเขาเก็บข้อมูลตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมานี่แหละค่ะ มีรายงานว่ามีผู้ป่วยทั่วประเทศอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่ารายนะคะ แล้วก็ เสียชีวิตไปแล้วค่ะคุณผู้ฟัง 3 ราย อายุที่พบผู้ป่วยสูงสุดก็คืออายุอยู่ที่ช่วงประมาณ 15 ถึง 24 ปีค่ะคุณผู้ฟังแล้วก็รองลงมาก็อยู่ในช่วง 10 ถึง 14 ปีนะคะโดยปัจจัยที่ส่งผลกระทบนะคะต่อการเสียชีวิตของผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกที่สำคัญก็คือได้รับการวินิจฉัยที่ล่าช้าเกินไปค่ะรวมถึงมีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายที่เป็นบริเวณที่พักอาศัยนะคะคุณผู้ฟังแล้วก็สำหรับสถานการณ์ในพื้นที่ของบางจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมีผู้ป่วยเนี่ยเป็นโรคไข้เลือดออกนี่มีมากขึ้นแล้วก็กระจายอยู่ในอำเภอต่างๆด้วยนะคะอันนี้ก็หมายถึงตามต่างจังหวัด ทีนี้ก็มีการคาดกันว่าในช่วงนี้นะคะช่วงฤดูฝนแบบนี้ละค่ะก็จะพบผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้เลือดออกเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากว่าพายุฤดูฝนที่ทำให้เกิดฝนฟ้าตกในหลายพื้นที่ไม่ว่าจะทั่วพื้นที่ในประเทศไทยนะคะก็จะทำให้มีน้ำขังไม่ว่าจะตามภาชนะต่างๆแหล่งเพาะพันธุ์ยุงหรือว่าลูกน้ำนะคะ พวกตามกระถางต้นไม้หรือว่าที่เลี้ยงปลาตามที่โล่งแจ้งนะคะก็เป็นสาเหตุของโรคไข้เลือดออกได้นะคะก็เลยมีคำแนะนำออกมาค่ะคุณผู้ฟังว่าให้ดูแลสุขภาพของตนเองแล้วก็บุคคลในครอบครัวให้ดีนะคะโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะมีอาการรุนแรงหรือว่าเสียชีวิตได้อย่างเช่นเด็กผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยโรคเรื้อรังนะคะถ้าเกิดว่ามีอาการไข้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงการซื้อยามารับประทานเองหากจำเป็นก็ให้ใช้ยาเฉพาะยาพาราเซตามอลนะคะ ก็คือบางคนเนี่ยถ้าเป็นโรคไข้เลือดออกถ้ากินยาบางชนิดบางประเภทค่ะคุณผู้ฟังก็อาจจะทำให้มีโรค มีเลือดออกมากขึ้นอย่างเช่นพวกยาแอสไพรินนะคะหรือว่าไอบูโปรเฟนนะคะอย่างที่บอกก็คือว่าอาจจะทำให้มีเลือดออกมากขึ้นแล้วถ้าเกิดว่ากินยาพาราเซตามอลแล้วอาการไม่ดีขึ้นเนี่ยก็ควรที่จะรีบไปพบแพทย์โดยทันทีนะคะเพื่อหาวิธีการรักษาที่เหมาะสม ทีนี้ ในเรื่องของบ้านแล้วก็ชุมชนต่างๆเนี่ยนะคะก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะคะโดยมีมาตรการ3เก็บค่ะคุณผู้ฟังเพื่อป้องกัน3โรคก็คือเก็บบ้านไม่ให้มีมุมอับชื้นที่เป็นที่เกาะหรือพักพิงของยุงลายนะคะแล้วก็ล้างคว่ำภาชนะเปลี่ยนน้ำในกระถางหรือว่าในแจกันทุกๆสัปดาห์ เก็บที่2ก็คือเก็บขยะโดยเฉพาะเก็บภาชนะไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะคะแล้วก็เก็บที่3ก็คือเก็บน้ำก็คือเป็นการปิดฝาภาชนะให้มิดชิดเพื่อป้องกันยุงลายเข้าไปวางไข่นะคะแล้วก็ป้องกันการเกิดยุงลายนั่นเองนะคะทีนี้แล้วก็นอกจากจะ3เก็บแล้วคุณผู้ฟังก็ยังจะป้องกันอีก3โรคนะคะแน่นอนค่ะอย่างแรกโรคแรกก็คือโรคไข้เลือดออกนะคะโรคที่2คือโรคติดเชื้อไวรัสซิก้านะคะแล้วก็โรคที่3คือโรคไข้ปวดข้อยุงลายค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ทีนี้อาการจะมีอย่างไรบ้างถ้าเราจะสังเกตได้ก็คือจะมีการไข้สูงเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนนะคะปวดศีรษะตาแดงแล้วก็มีรอยจ้ำเลือดสีแดงตามลำตัวแขนขาหรือถ้ามีอาการเหล่านี้คุณผู้ฟังคุณหมอบอกว่าให้รีบไปพบคุณหมอโดยทันทีเพราะว่าบางคนนี่มีอาการที่ไม่เหมือนกันแล้วก็ถ้าเกิดเป็นในเด็กเล็กหรือผู้สูงอายุเนี่ยโอกาสที่จะเสี่ยงเสียชีวิตมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ดูแลภาชนะรอบบ้านให้มิดชิดอะไรที่คว่ำได้คว่ำอะไรที่ปิดได้ปิดนะคะแล้วก็อะไรที่เป็นตามแหล่งมุมอับชื้นก็ต้องกำจัดหรือไม่ก็ทำให้โล่งแจ้งมีแสงสว่างผ่านแล้วก็มีลมผ่านบ้างนะคะเพื่อว่าจะได้เป็นการฆ่าแหล่งที่จะทำให้เพาะพันธุ์ยุงลายได้ค่ะ
ค่ะ คือ ดิฉันเคยเป็นไข้เลือดออกนะพี่แมว
พี่ก็เคยเป็น
ทรมานมากเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> ไข้ขึ้นขึ้นลงลงปวดไปตามเนื้อตัว แล้วก็ถูกเจาะเลือดทุก
แล้ว
4 ชั่วโมงหรือเปล่าก็ไม่รู้อะค่ะ
แทบจะ แล้วก็ในเรื่องของการกินยาโดยเฉพาะโรคไข้เลือดออกนะคะคุณผู้ฟังจะกินยาสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้นะเพราะว่ายาบางชนิดบางอย่างเนี่ยก็มีผลโดยตรงกับโรคไข้เลือดออกเหมือนกันอย่างเช่นยาแอสไพรินนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่สามารถที่จะกินได้เพราะบางทีเนี่ยอาจจะไปส่งผลทำให้เลือดออกในร่างกายมากขึ้นก็เป็นอันตรายต่อชีวิตนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ฟังแล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
สักครู่ค่ะ
ช่วง Health Trip สนับสนุนโดยคณะการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งผลิตบุคลากรวิชาชีพด้านการดูแลสุขภาพ โดยบูรณาการองค์ความรู้คู่สุขภาพ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการ HEALTHYCLUB ขับของคนรักสุขภาพค่ะช่วงนี้ถ้าเป็นแฟนรายการของเราจะรู้ว่าเรามีทริปดีๆมาฝากกันดิฉันมีเทคนิค เบื้องต้นของการดูแลเส้นผมให้สุขภาพดีนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าอันดับแรกเลยค่ะคุณผู้ฟังต้องหลีกเลี่ยงสารเคมีคือคุณผู้ชายอาจจะไม่เท่าไหร่
น้อยหน่อย
คุณผู้หญิงนี่ยืดดัดทำสี
อุ๊ย แต่ว่าไม่ได้นะเดี๋ยวนี้คุณผู้ชายบางคนเขาก็ มีสีสันบ้างบนศีรษะค่ะ
ค่ะ ก็อันดับแรกต้องหลีกเลี่ยงสารเคมีนะคะแล้วก็ไม่มัดผมตึงแน่นจนเกินไป <laughs> ที่ฉันก็เคยมัดเสร็จมันก็ปวดหัวพี่แมว
พี่จะบอกว่าบางวันพี่ไปทำงานน่ะพี่รัดผมมีความรู้สึกว่าทำไมวันนี้ฉันปวดหัวแล้วมีความรู้สึกว่าหน้าตึงๆอ๋อเพราะว่าผูกผมแล้วบางถ้าเกิดวันไหนต้องผูกผมทั้งวันน้องทีกลับไปบ้านนี่ปวดหัวมาก
ไม่ ค่ะ
อยากนอนอย่างเดียวเลยอะมันเหมือนความรู้สึกว่ามันตึงรัดจนเกินไปอะค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าจะมัดก็เอาแต่พอดี
หลวม
ไม่ต้องตึงแน่นจนเกินไปนะคะคืออันนั้นนะปวดหัวแต่ว่ามันเป็นการดูแลเส้นผมด้วย
ๆค่ะ
นะคะก็คือต้องไม่มัดแน่นจนเกินไปเมื่ออยู่ท่ามกลางแสงแดดเป็นเวลานานๆค่ะ รู้แหละว่ามันต้องปกป้องผิวแต่ว่าการกางร่มหรือสวมหมวกก็ช่วยปกป้องผมได้ด้วยนะคะ
อืมค่ะ
ไม่ควรสระผมด้วยน้ำที่ร้อนจัดเป่าผมหรือหนีบผมด้วยความร้อนสูง คือ ดิฉันเป็นบ้างบางทีมันรีบอ่ะพี่แมว
แล้วก็เอาให้ไวที่สุด
<laughs> ก็ต้องเป่าอ่ะแบบ ให้มันแห้งแหละตอนเช้าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะอีกหนึ่งข้อค่ะไม่ควรหวีผมขณะที่ผมเปียกนะคะหรือไม่ก็ถ้าจะหวีก็ต้องเป็นหวีห่างๆนะคะตอนแรกที่สระผมมานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เลือกแชมพูที่เหมาะกับสภาพเส้นผมนะคะอ่ะกินก็สำคัญเขาบอกว่าต้องกินอาหารให้ครบหมู่รวมถึงวิตามินที่บำรุงเส้นผมอย่างเช่น ที่มันมีสังกะสีมีวิตามินดีวิตามิน B ไบโอตินวิตามิน B12 แล้วก็ธาตุเหล็กอันนี้กินอาหารให้ครบหมู่เพราะว่ามันจะมีวิตามินที่บำรุงเส้นผมนะคะ
ค่ะ
บริหารจัดการความเครียดให้ดีคือเครียดหนักๆผมร่วงได้ไหมพี่แมวมีนะ
มีนะบางคน
ไม่เขาถอนผมอ่ะพี่แมวเคยเห็นไหม คือเครียดแล้วก็ถอนผมโดยที่ไม่รู้ตัว
ใช่คือบางทีเขา ไปไม่รู้ตัว หรือว่าบางทีเนี่ยไม่ได้เกิดจากการพฤติกรรมถอนผมตัวเองแต่บางทีเนี่ยเวลาสระผมเนี่ยผมร่วงแบบคือบางคนเขาใช้คำว่าร่วงเป็นกระจุกคือไม่ว่าจะไปหยิบตรง จุดไหนของหนังศีรษะนี่จะมีเส้นผมหลุดติดมือออกมาแล้วบางคนก็บอกได้เป็นกำๆโดยเฉพาะเวลาสระผมตอนที่เราสระผมอะค่ะ
อืม
ร่วงใจหายเหมือนกันค่ะบางคนนะคะ
ค่ะ สุดท้ายค่ะคุณผู้ฟังถ้ามีปัญหาผมร่วงมากกว่าก็คือมากกว่าปกติอะผิดปกติเวลาสระแล้วมันร่วงต้องไปหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นการดูแลเส้นผมให้สุขภาพดีแบบง่ายๆเลยพี่แมวก็คือ
ค่ะ
ข้อ9เนี่ยอาจจะต้องไปปรึกษาแพทย์แต่ว่าหลีกเลี่ยงสารเคมีไม่มัดผมตึงเกินไปอยู่ท่ามกลางแสงแดดก็อาจจะใส่หมวกไม่สระผมตอนที่น้ำร้อนหรือว่าไม่เป่าผมหรือหนีบผมด้วยความร้อนสูง
ค่ะ
ไม่หวีผมตอนที่เปียก เลือกแชมพูค่ะเวลาเลือกใช้ก็เหมาะกับสภาพเส้นผมกินอาหารที่มันบำรุงวิตามินบำรุงเส้นผมแล้วก็ต้องบริหารจัดการความเครียดค่ะพี่แมว
ค่ะ
ก็จะทำให้เส้นผมมีสุขภาพดี
อืมก็ จะมีวิธีที่แตกต่างกันออกไปนะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือต้องดูแลในเรื่องของบางทีก็เป็นพวกผลิตภัณฑ์ที่ใช้ด้วยนะคะน้องทีเอาละค่ะมาถึงของดิฉันบ้างก็จะมีวิธีแนะนำอาหารที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็ความงามด้วยอาจชื่อแบบบางทีอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้โห
ค่ะ
มีประโยชน์จริงหรอนะคะแต่เป็นคำแนะนำจากคนญี่ปุ่นเลยค่ะคุณผู้ฟังว่าเขาแนะนำ8อาหารสีดำที่
อืม
ดีต่อสุขภาพแล้วก็ความงามแน่นอนแล้วก็สามารถที่จะหาซื้อได้โดยทั่วไปนี่แหละค่ะอย่างแรกเลยไม่ทราบคุณผู้ฟังจะชื่นชอบหรือเปล่านั่นก็คือเห็ดหูหนูคุณผู้ฟัง เห็ดหูหนูคนญี่ปุ่นเขาบอกว่าเขาจะอุดมไปด้วยวิตามินดีที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและฟันนอกจากนี้ อะไรนะเห็ดหูหนู ยังมีธาตุเหล็กที่ช่วยป้องกันโรคโลหิตจางในผู้หญิงได้ด้วยแล้วก็ยังมีเส้นใยที่ช่วยป้องกันบรรเทาอาการท้องผูกแล้วก็ขจัดของเสียออกจากร่างกายได้นี่คือของดำสิ่งแรกก็คือเห็ดหูหนูคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ต่อไปก็คืองาดำ อย่างที่ทราบกันดีเลยค่ะคุณผู้ฟังว่างาดำเนี่ยอุดมไปด้วยสารเซซามีนนะคะซึ่งเป็นสารที่ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานในร่างกายช่วยชะลอความแก่แล้วก็ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้ดีมากนะคะซึ่งนอกจากนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ารับประทานเป็นประจำก็จะทำให้สุขภาพผมน้องที งาดำค่ะเป็น
อืม งาดำช่วยได้อีก
ใช่ค่ะถ้าเกิด
ก็อันเนี้ยแหละค่ะที่มันมีวิตามินในการ บำรุงผมมันมีวิตามินอะไรคะพี่แมว
บำรุงเส้นผม มันจะเป็นสารเซซามีนค่ะคุณผู้ฟังแล้วก็น้องทีเพื่อจะเป็น
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพเส้นผมแล้วก็ผิวพรรณให้ดีขึ้นนะคะทีนี้การรับประทานงาดำเพื่อให้ร่างกายได้รับสารเซซามีนได้ดีขึ้นก็คือเป็นงาดำบดแล้วก็รับประทานวันละ
ค่ะ
1-2 ช้อนโต๊ะ ลองดูค่ะคุณผู้ฟังบางคนเขาก็มีพี่เคยเห็นนะตามห้างสรรพสินค้าเขาก็จะมีงาดำที่บดสำเร็จรูปแล้วสามารถที่จะไปชงดื่มกับเครื่องดื่มต่างๆหรือว่าใส่ในอาหารได้ด้วย
น้ำเต้าหู้ไงพี่แมว
มีค่ะมีค่ะ
น้ำเต้าหู้งาดำเนาะ
ใช่ค่ะต่อไปก็คือถั่วดำนะคะทราบกันดีเลยค่ะว่าถั่วดำนี่อุดมไปด้วยโปรตีนคุณภาพที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็ เขาจะมีฮอร์โมนในไนโตรเจนในเพศหญิงทำหน้าที่ป้องกันการเกิดภาวะผิดปกติของร่างกายที่อาจจะเกิดจากฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะรวมถึงช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ด้วยในผู้หญิงนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงวัยทองนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถั่วดำถือว่าเป็นประโยชน์มากเลยค่ะสาหร่ายคอมบุ สาหร่ายคอมบุนี่อุดมไปด้วยเส้นใยสารอาหารที่ละลายน้ำได้นะคะซึ่งจะช่วยป้องกันการดูดซึมน้ำตาลแล้วก็ไขมันเข้าสู่ร่างกายค่ะก็เป็นการช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดนั่นเองนะคะแล้วก็ส่งผลให้การลดบวมน้ำได้ด้วยนะคะอีกทั้งยังมีไอโอดีนแล้วก็วิตามิน B2 คุณผู้ฟังซึ่งช่วยให้ทำให้ผิวพรรณนี่สวยงามมากขึ้นนะคะแล้วก็
ค่ะ
สาหร่ายคอมบุนะคะเขายังอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆที่ช่วยป้องกันทำให้
อืม
ที่จะทำให้เกิดผมหงอกอ่ะถ้าเกิดทานสาหร่ายคอมบุอ่ะ
อ๋อ ดิฉันต้องทานละ
ทานไหมถ้าถามพี่พี่ไม่ทานแล้วนะ
ต้องต้มอะค่ะต้มแล้วอาบ <laughs> อืมอืม
ไม่น่าจะทานเอามาสาดนะคะ ต่อไปบางคนอาจจะชอบก็ได้นะคะก็คือเครื่องดื่มโกโก้คุณผู้ฟังโกโก้เขาจะอุดมไปด้วยสารโพลีฟีนอลนะคะซึ่งมีคุณสมบัติในการต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอความแก่นะคะแล้วก็
ค่ะ
ช่วยให้น้ำใต้ตาเนี่ยหรือว่าทำให้ beet sugar หรือน้ำผึ้งเนี่ยแทนความหวานก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพด้านความงามได้ดีด้วย ต่อไปค่ะบางคนบอกโอ้ฉันมาถูกทางข้อนี้แหละนั่นก็คือกาแฟ
โอ้ดิฉันก็ ต้องเยอะไหมคะพี่แมว
อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมคือวันละ
อ๋อ
1-2 แก้วค่ะคุณผู้ฟังเพราะว่าคาเฟอีนในกาแฟเนี่ยเขาจะช่วยเสริมสร้างแล้วก็เผาผลาญไขมันในร่างกายแต่ก็ควรระวังว่าไม่ควรจะดื่มมากเกินไป
ค่ะ อ๋อ ไม่ให้หวาน อืม
นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าดื่มมากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ใจสั่นหรือว่าเกิดอาการปวดท้องได้นะคะแต่ว่าสิ่งต่อไปที่กำลังจะบอกคุณผู้ฟังอาจจะไม่เคยเห็นตัวรวมถึงตัวดิฉันเองด้วยก็ไม่เคยเห็นนั่นก็คือน้ำส้มสายชูดำ
ค่ะ
ซึ่งน้ำส้มสายชูดำคนญี่ปุ่นเขาบอกว่าเขาจะ น้ำส้มสายชูดำเนี่ยจะอุดมไปด้วยกรดอะมิโนตามธรรมชาติที่ได้จากกระบวนการหมักนั่นแหละค่ะซึ่งมีผลในการลดความเครียดแล้วก็ช่วยให้ผ่อนคลายช่วยป้องกันบรรเทาการท้องผูกได้ด้วยค่ะคุณผู้ฟังแล้วก็ยังช่วยควบคุมระดับความดันโลหิตของคอเลสเตอรอลได้ด้วยค่ะ สุดท้ายเลยค่ะอันนี้ถือว่าเป็นผลไม้ค่ะคุณผู้ฟังนั่นก็คือบลูเบอร์รี่ซึ่งเขาก็จะอุดมไปด้วยสาร อนุมูลอิสระต่างๆที่เป็น ผลดีต่อสุขภาพนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพตานะคะช่วยชะลอวัยป้องกันโรคที่เกิดจากการดำเนินชีวิตประจำวันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ผู้หญิงอย่างเราอย่าหยุดสวยค่ะไปหาของดำ8อย่างมารับประทานกับคุณผู้ฟังอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ที่เราสะดวกแล้วก็สามารถหาซื้อได้ง่ายๆมารับประทานค่ะคุณผู้ฟังก็จะทำให้ร่างกายเราสุขภาพดีมากขึ้นแล้วก็ทำให้ความงามเรามีมากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารสุขภาพนะคะ ดีๆที่เรามีมาฝากกันในทุกๆสัปดาห์ค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามฟังรายการนะคะ กลับมาพบกับเราได้ใหม่ทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ 4:30 น.ถึง 5 น.ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉัน Teeravadee Yingmee ค่ะ
ดิฉันณัฏฐ์นารีสุขดีค่ะ
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ สนับสนุนโดยคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สถาบันการศึกษาชั้นนำที่ผลิตบัณฑิตการพยาบาลอย่างมืออาชีพ